แต่งชุดอะไรคะ ทหารเรือถูกไหมครับถูกครับ อันนี้ล่ะคะซันตาคลอส อันนี้ล่ะคะ ซันตาคลอส ใช่ซันตาคลอสไหมคะ อ่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะท่านประธานอันนี้ประธานโรงเรียนนะคะถอดเสื้อก่อนค่ะ วันนี้โรงเรียนเราคือโรงเรียนเก่าย่าดีนะคะโรงเรียนเก่าย่าดีมีประธานโรงเรียนก็คือเด็กชายสามารถศรีจันทร์นะคะ นักเรียนค่ะรองประธานนักเรียนค่ะเด็กหญิงทองแสงค่ะ เด็กหญิงทองแสงนะคะ นะคะนี่คือรองประธาน ได้เข้าค่ะนี่คือประธานนะคะ เลขาโรงเรียนค่ะเด็กหญิงจำปีค่ะ เด็กหญิงจำปีนะคะ เอาเรียขาเส้นค่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตให้ผู้ใหญ่ถ่ายภาพสักครู่นะคะ ถ่ายภาพเลยนะคะ ระหว่างรอทุกท่านนะคะ นุ่นขอซองรางวัล สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะดิฉันนางสาวยานิสาชัยเมืองตำแหน่งผู้ช่วยนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะคะขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่งานวันเด็กแห่งชาติขององค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดีประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับเด็กทั่วประเทศซึ่งงานของเราปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับสู่อนาคตที่เลือกเองนะคะเพื่อส่งเสริมความรู้ความคิดสร้างสรรค์และ
เรียนท่านสายทองทองดวง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล รักษาราชการแทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี ดิฉันนางปวีณาสมวงศ์ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี ในนามตัวแทนของคณะกรรมการจัดงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ดิฉันขออนุญาตเรียนถึงความเป็นมาของการจัดงาน โดยสรุปดังนี้ ด้วยเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมทุกปี รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ เพื่อให้ทุกภาคส่วนของสังคมได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่ง ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาให้เต็มศักยภาพ เพื่อจะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพสืบไป องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงมีต่อการพัฒนาเด็กและเยาวชน สอง เพื่อให้ผู้ปกครองและผู้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน ที่เป็นอนาคตของชาติ โดยให้ความรักเลี้ยงดูอบรมสั่งสอน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อเด็กและเยาวชน สาม เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน กล้าคิดกล้าแสดงออกต่อสาธารณชน สี่ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้เด็กและเยาวชน มีร่างกาย จิตใจ วินัยและสติปัญญาที่ดี โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ เด็กและเยาวชนในสถานศึกษา เขตองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี เด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี เด็กและเยาวชนนอกสถานศึกษา และเด็กทุกหมู่บ้านในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี ตลอดจนเด็กและเยาวชนทั่วไปที่มาร่วมงาน การจัดงานในวันนี้ ให้ได้จัดให้มีการแสดงบนเวทีของเด็กนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กนักเรียนโรงเรียนในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี การละเล่นภาคสนาม การร้องเพลง การตอบคำถาม การบริการอาหารขนมเครื่องดื่ม การมอบรางวัลเป็นต้น อันหนึ่ง การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากโรงเรียนในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี คณะครูอาจารย์ทุกโรงเรียน กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดทั้งผู้ปกครอง ที่ได้นำเด็กและเยาวชนมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ อีกทั้งได้รับการอภินันทนาการจากบริษัทห้างร้านและบุคคลทั่วไป ในการสนับสนุนสิ่งของรางวัลต่างๆด้วย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านสายทองทองดวง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล รักษาราชการแทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี ได้อ่านสารวันเด็กแห่งชาติ จากนายกรัฐมนตรีและกล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งได้โอวาทข้อคิดที่จะเป็นประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีผู้ปกครองนะครับ ที่ได้มาร่วมงานวันเด็กวันนี้ครับผม ก็อ่านสารนายกนะครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กเยาวชน เป็นทรัพยากรบุคคล ที่มีคุณค่า ของประเทศเป็นพลัง ในการสร้างสรรค์ และกำหนด ทิศทางการพัฒนา ประเทศ ในอนาคต ให้ก้าวหน้า อย่างมั่นคง การสนับสนุนและส่งเสริม ให้เด็กเยาวชน ทุกคนได้เติบโต อย่างมีคุณภาพและ มีสุข พลัง แวดล้อมที่ดี ร่างกายแข็งแรงจิตใจและ สติปัญญา รวมทั้งมีโอกาส ที่จะได้รับ การศึกษาเพิ่มพูนทักษะ และดำเนินชีวิต ในโลกยุคใหม่ จึงเป็นสิ่งที่ รัฐบาลให้ความสำคัญเพื่อ ให้มั่นใจ ได้ว่าเด็กเยาวชนทุกคนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ที่มีคุณภาพ เป็นคนดีมีวินัยมีคุณธรรมจริยธรรม และมีความภูมิใจใน ความเป็นชาติ ทุกโอกาสคือ การเรียนรู้ พร้อมปรับตัว สู่อนาคต ที่เลือกเอง คำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ดิฉัน ได้มอบ ไว้มุ่งหมายให้เด็ก และเยาวชน ทุกคนได้ ตระหนักถึง คุณค่าของตนเอง และเรียนรู้ ทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิต สามารถเลือก ที่จะคิด เลือกที่จะทำ และเลือกที่จะ วางอนาคต ของตนเองในแบบที่ต้องการเพื่อสร้าง คุณค่าและ ความภาคภูมิใจ ให้แก่ตนเอง ครอบครัวและสังคมดิฉันขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจศึกษาเล่าเรียน แสวงหาความรู้ ตลอดเวลา กล้าฝันกล้าคิดกล้าทำมีความเชื่อมั่นในตนเอง พร้อมทั้ง นำโอกาสและ ประสบการณ์ ไปปรับใช้ใน การดำเนินชีวิตและพัฒนาตนเอง ให้ดียิ่ง ต่อขึ้นต่อไป เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันขอ ส่งต่อ ความรักความปรารถนาดี ไปยังเด็กและเยาวชนไทยทั่วประเทศทุกคน และขอ อวยพรให้มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ที่แข็งแรงสมบูรณ์ มี สติปัญญาที่เข้มแข็ง พร้อมทั้ง ขอให้ทุกคน มีความสดใส ร่าเริง เพื่อ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ที่มีคุณภาพ ไปด้วยพลัง สร้างสรรค์ที่ จะพัฒนา ประเทศชาติ ให้รุ่งเรืองสืบไป จากนางสาว แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เรียนท่าน ประธานสภารองประธานสภาสมาชิกสภาทุกท่าน คณะบริหาร คณะกรรมการจัดงาน คณะบริหารสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะครูอาจารย์ ผู้ปกครอง พี่น้องประชาชนและ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี เปิดงานวันเด็กแห่งชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดี ได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ขึ้นตามภารกิจอำนาจหน้าที่ เป็นประจำปี ทุกๆปี เพื่อเป็นการส่งเสริม และสนับสนุนกิจกรรม วันเด็กและเยาวชนซึ่งมีเป้าหมาย ว่า จะต้องพัฒนาศักยภาพ ของเด็ก ให้ดี ที่สุดเพื่อให้ เขาเหล่านั้นเติบโต เป็นกำลังสำคัญของสังคม และ เป็นผู้ รับผิดชอบในการพัฒนา บ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต กับผมเชื่อว่า กิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในวันนี้ จะทำให้ เด็กและเยาวชน ได้รับความรัก ความอบอุ่น ความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ และจะทำให้เด็ก รู้สึก ตระหนักถึงความสำคัญ ในบทบาทหน้าที่ของตนเอง ที่มีต่อครอบครัว ชุมชนและสังคม ในโอกาสต่อไป ในโอกาส วันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้เด็กและเยาวชนทุกคนซึ่ง ทรัพยากร ที่มีคุณค่ายิ่ง ตั้งใจ ขยันศึกษาเล่าเรียน หมั่นฝึกฝนตนเองตลอดจน ประพฤติปฏิบัติตนเองเป็น พลเมืองที่ดี เพื่อให้เกิด ประโยชน์ สุขและดำรงชีวิตอย่าง มีความสุข กับผม ขอขอบคุณคณะ กรรมการดำเนิน การจัดการ คณะบริหารสถานศึกษาครู อาจารย์กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีอุปการะคุณ บริษัทห้างร้านบุคคลทั่วไป ที่ให้การสนับสนุน การจัดงานวันเด็กแห่งชาติครั้งนี้ และขออำนวยอวยพรให้ เด็กและเยาวชน ที่รักทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีพลามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เพื่อเป็นกำลังสำคัญใน การพัฒนาประเทศชาติต่อไป บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผม ขอเปิด งานวันเด็กแห่งชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าย่าดีประจำปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ณ บัดนี้
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานในพิธีนะคะแล้วขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะคะท่านผู้อำนวยการยานยงชาติชำนาญ กำลังถ่ายทอดสดนะคะ ทุนการศึกษาเราเยอะมากนะคะวันนี้ หนึ่งทุนค่ะ ผู้ที่ได้ทุนจากคุณแม่หนูลื่นนะคะ เด็กชายพลกิจรัตนะค่ะจากบ้านด่านเจริญค่ะน้องโปรดค่ะน้องโปรดมารับรางวัลเลยนะคะ น้องโปรดอยู่ไหมคะ น้องโปรดโอเคค่ะรับทุนนะคะ ให้ขนมไปด้วยหนึ่งถุงก็ได้ ต่อไปเป็นทุนทุนจากท่านประธานสภานะคะท่านสามารถศรีจันทร์กราบเรียนเชิญท่านประธานสภามอบทุนห้าทุนค่ะ ด้านหน้าเลยนะคะห้าท่านนะคะ เด็กหญิงวนิดาวงรัตน์ค่ะน้องอุ้มจากโรงเรียนบ้านเก่าวิทยานุกูลค่ะ น้องอุ้มนะคะ มารับทุนจากท่านประธานสภาค่ะ เด็กชายณัฐพันธ์ ทองคำสิริน้องเดี่ยวจากโรงเรียนบ้านหนองพี่พ้วนค่ะ น้องเดี่ยวโรงเรียนบ้านหนองพี่พ้วน อยู่ไหมคะ อยู่ยกมือเลยค่ะ โอเคสอง เด็กหญิงนลินยาสิริรวงค่ะน้ำขิงค่ะจากโรงเรียนบ้านเก่าค่ะน้องน้ำขิงอยู่ไหมคะลูก น้ำขิงมาแล้วนะคะ เด็กชายธันวาค่ะน้องปาล์มค่ะ ธันวาค่ะ ธันวาคนไหนครับยกมือครับ ท่านไหน โอ้ธันวามานะครับ เด็กชายอภิวัตรกองขุนทศครับน้องมะเดียว น้องมะเดียวสพดเก่าย่าดีค่ะครูเมย์ลูกศิษย์อยู่ไหมลูก อยู่ไหมคะ อยู่อยู่นะคะครบห้าท่านนะคะรับทุนจากท่านประธานสภานะคะ ทุนการศึกษาของเราวันนี้เยอะจริงๆนะคะ พ่อต้นสมเกียรติศรีพิษอยู่หรือเปล่าคะ อ่าเดี๋ยวเด็กชายโจ้ มอบทุนนะคะห้าทุนนะคะสักครู่นะคะ เอา ค่ะอีกห้าทุนนะคะจากพ่อต้นสมเกียรติศรีพิษนะคะในการนี้ขออนุญาตเชิญน้องโจ้เป็นตัวแทนนะคะจากห้าท่านนะคะ เตรียมการละเล่นต่อไปค่ะเก้าอี้ดนตรี กี่ตัว